สวัสดีครับผม ก็วันนี้นะ ผมจะพาทุกคนมาอยู่ในเซิร์ฟไต้หวันครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันใช่ไหม เราจะมาดูรูนระดับ top ของประเทศ และไม่ใช่ดูแค่คนเดียวนะครับ ดูอันดับที่ 1 2 3 ของระดับประเทศนะ ผมย้ำว่าระดับประเทศนะครับ วันนี้เราจะมาดูก็คือตำแหน่ง SF ครับ หรือว่า small forward ทุกตัวละครในตำแหน่งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นลิงป่าเซนโด โคงูเละ อะไรอีกอะ ไอตัวฮาเซกาวะที่มึงเข้ามาด้วย ตัวรุคาว่าคือมีหมดอะเดี๋ยวจะเป็นยังไงครับ เราไปดูดีกว่าเนาะไป ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมแนะนำ OverTopup รับเติมเกม Slam Dunk ถูกกว่าเติมเอง 20-30%เลยทีเดียว เกมอื่นก็เติมได้นะ วิธีเติมก็ง่ายๆครับ แค่ทักไปทางเพจหรือว่าแอดไลน์ไปเลย เติมไวบริการเยี่ยม ปลอดภัย 100%ถ้าสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ ก็มาครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ไม่จำเป็นต้องทำตามหรือว่าใส่รูน ตามเขาทั้งหมดเลย ไม่ต้องไปก๊อปปี้เขามาทั้งหมด เพราะว่าสไตล์การเล่นของแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันเลยครับ จากที่ผมไปดูรูนคร่าวๆมาที่เขาใส่มาเนี่ย คือมันจะแตกต่างกันเลยฮะ บางคนเนี่ยคือแหวกแนวเลย ก็เพื่อนก็ดูไว้เป็นสาระความรู้นะ เอาไว้แบบ เอ้ยดูว่ามันใช้กับเราได้ไหมอะไรประมาณนี้ก็ลองปรับเปลี่ยนกันดูนะ ไม่จำเป็นต้องทำตามทั้งหมดนะครับ ผมย้ำเลยนะ แล้วก็ช่วงเวลาต่างๆ ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจดูตัวอื่นเนี่ยอยากโฟกัสที่รุคาว่าอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่ ใต้ description เลยครับผมจะทิ้งช่วงเวลาต่างๆ ไว้ตามนั้นเลยนะ เพื่อนๆสามารถกดข้ามไปดูกันได้เลยครับ มาเริ่มที่ตัวแรกฮะ ปรืบ เราจะมาดูเจ้าตัว นี่เลยฮะ ลุคาว่าปะ อันดับนี้นี่คือระดับประเทศนะครับ แต่เราไม่ได้ดูอันนี้ครับนี่ฮะเรามาดูที่คือรวมเลยอ่ะนี่ฮะ อันดับหนึ่งครับ คะแนนแม่งดูดิ11,000เยอะกว่าไอ้เจ้าตัวนั้นอีกใช่ไหมกดเข้าไปครับ ก่อนอื่นดูสถิติโอ้โหเขาปิดสถิติครับเลื่อนลงมาอัตราการชนะครับ 1,400 51%ครับพรสวรรค์เต็ม 100% ฮะ รูนของเขาก็คือ ตามนี้เลยครับ แล้วผมจะไปแบบรวดเร็วเลยนะฮะ ก็จะแบบมีแปลอะไรประมาณนี้นะ ก็ เราไม่ได้ดูกันแค่ตัวเดียวอ่ะคือดูอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 อันดับที่ 3 เผื่อเพื่อนๆเอาไปเป็นสำหรับการประกอบการตัดสินใจครับว่าเอ้ยเราควรใส่แบบไหนดีดูหลายๆตัวหลายๆอันดับว่าเขาใช้กันเนี่ยแบบไหน ผมจะไม่ได้มานั่งฟิกนะครับว่าเอ้ยต้องใช้อันดับที่ 1 อย่างเดียวนะ ไม่เลยครับเพื่อนๆสามารถดูแล้วเอาแบบตัดสินใจได้เลยครับอันไหนที่มันเหมาะกับเรานะ ต่อไปอันดับที่2อ่ะ สถิติครับมันปิดอีกแล้วครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปิดหมดเลยนะนี่ครับ 1,700 ครับอัตราชนะ 53.42% นะ เยอะประมาณหนึ่งเลยครับโห นี่ครับรูนของเขาจะตามนี้เลย เราไปดูที่อันดับที่3กันดีกว่าครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันดับที่3ครับ 10,800 ครับสถิติครับปิดอีกแล้วฮะ อันนี้ครับโห 4,000 ครับอัตราชนะ 66% นะอันนี้น่าสนครับพรสวรรค์เต็ม100ครับโอ้โหนี่ฮะ อันนี้เนี่ย เห็นไหมครับจาก3ตัวละครเนี่ย3อันดับคือไอ้สีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยบางคนแม่งไม่เหมือนกันเลยฮะ นะก็แล้วแต่เพื่อนๆพิจารณาไต่ตองดูเลยว่ามันเหมาะเขาใส่เนี่ยมันเหมาะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ วิจารณ์หรือว่าวิเคราะห์หรือคอมเมนต์มาอย่างสุภาพได้เลยนะครับนะ ก็หมดไปครับสำหรับการส่องรูนรุคาว่าอันดับ1อันดับ2อันดับที่3ครับต่อไปครับเซนโดครับ ปืบ ไปครับนี่อันดับที่1 14,600 นะฮะ เราไม่ดูครับดูที่เหรียญนะครับอันนี้ เอา 14,600 ไอ้นี่ที่1ของอันนี้ครับ ท่าทางน่าจะแจ๋วครับกดเข้ามาดูสถิติครับปิดครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะปิดเนาะ 4,000 ครับอัตราชนะ 57.61 พรสวรรค์เต็ม 100% ครับนี่ครับรูนของเขา ต่อไปเราไปดูอันดับที่2ดีกว่าฮะ เราลองมาเปรียบเทียบดูเนอะว่าเขาเนี่ยใส่คล้ายๆกันไหม สไตล์การเล่นเนี่ยพอๆกันไหมสถิติครับปิดฮะ นี่ครับ 3,600 ครับอัตราชนะ 54% ครับพรสวรรค์เต็ม100ครับแน่นอนอยู่แล้วพรสวรรค์เนี่ยอันนี้ครับรูนของเขาครับก็เพื่อนๆเนี่ยก็ลองไต่ตอง คิดวิเคราะห์ดูครับว่าเอ้ย เขาใส่แบบนี้มันเล่นได้ไหมไม่จำเป็นต้องก๊อป 100% แบบมาทางดุ้นนะฮะลองสามารถปรับเปลี่ยน ได้ให้เข้ากับสไตล์ตัวเองดูไว้เป็นแบบคร่าวๆนะเอาไว้แบบประกอบการตัดสินใจอ่ะ มาดูที่อันดับที่3ครับของเจ้าตัวเซนโดนะ 13,000 ครับ สถิติครับปิดฮะ <laughs> อัตราชนะ 58% จำนวนการเล่น 2,000 ครับพรสวรรค์เต็ม 100% อยู่แล้วแน่นอน นี่ก็จะเป็นรูนของเขานะเพื่อนๆสังเกตได้ไหมครับว่าไอ้3รูนบนเนี่ยไอ้สีเขียวสีฟ้าสีเหลืองเนี่ยคือจะคล้ายกันเลยครับแต่ไอ้ที่จะเปลี่ยนลงมาเนี่ยคือข้างล่างครับไอ้3รูนข้างล่างเนี่ย เขาจะใส่สีแดงด้วยเอาไว้ตบด้วยไอ้สีฟ้า ก็แบบปรับเปลี่ยนกันเลยครับว่าแต่ละคนเนี่ย ชอบแบบไหนนะ ก็หมดไปเนาะสำหรับรูนของเจ้าตัวเซนโด ระดับ top ของประเทศต่อไปเรามาดูลิงป่าครับปลื้ม ดูอันดับ1อันดับ2อันดับ3กันดีกว่าเนาะนี่ครับอันดับ1มันปิดครับ 12,800 เห็นไหมครับมันปิดครับโอ้โหแต่โอ้โหคือไม่ติด top ในนี้เลยนะแต่ดูที่อันดับ1ครับ 14,000 ดูไม่ได้ครับเขาปิดเนาะคือแบบปิดไม่ให้ดูอ่ะมันกวนส้นตีนจัดดูอันดับ2ก็ได้ครับปิดสถานะการดูอีกแล้วครับการแข่งเนาะจำนวนการเล่น 1,100 เขาอัตราชนะ 58% พรสวรรค์เต็ม100รูนของเขา จะตามนี้เลยฮะผม จะเน้น layup เนาะไอ้ข้างบนสีฟ้าเนี่ยส่วนสีเขียวฝั่งขวา เน้นการบล็อกครับสำหรับคนนี้นะครับรูนข้างล่าง สามัญ จะตามนี้เลย มาดูที่อันดับ3ครับผม 13,000 ครับสถิตินี่ครับอุ้ย main หลักเลยป่ะโอ้โห ก็จะมีสลับกับเรียวจิบ้างนะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยลิงป่าเลยครับ น่าสนครับโอ้โห จำนวนการเล่น 1,500 ครับอัตราชนะ 59% ก็พอไปวัดไปวาได้ครับพันขึ้นนี่ก็น่าจะโอเคแล้ว 1,500 เลยนะอันนี้ก็จะเป็นรูนของเขาเลยครับ ต่อไปก็เป็นคนสุดท้ายของอันดับที่4ของเจ้าลิงป่านะฮะ สถิติปิดครับจำนวนการแข่ง 2,200 อัตราชนะ 58% และนี่คือรูนของเขา ก็หมดไปเนาะสำหรับ top 4 ของเจ้าลิงป่าอันดับที่1เนี่ยมันดูไม่ได้ครับเขาปิดเนาะต่อไปถึงไหนแล้วฮะ ลิงป่าต่อไปโคงูเละป่ะอ่ะมาดูที่โคงูเละดีกว่าเนาะ นี่ครับอันดับที่1 10,600ครับแล้วเรามาดูที่เหรียญครับปึ๊บ16,000เหมือนกันนะ กดเข้าไปเลยสถิติดูได้ไหม ไม่ได้ครับนี่ครับจำนวนการเล่นครับ 2,400 อัตราชนะ 64% เนี่ยนะทำเป็นเล่นนะฮะ นี่ก็จะเป็นรูนของเขาครับเมื่อเขาสามารถ adapt พลิกแพลงไม่จำเป็นต้องก๊อป 100% เนี่ยนะสามารถไปปรับเปลี่ยน ได้ตามความเหมาะสมเลย มาที่อันดับต่อไปกันดีกว่าเลยครับอันดับที่2ปิดครับไอ้เวลเวลเวลนี่อันดับที่3เลยข้ามไปเลย อันดับที่3โอ้ 4,800 ครับอัตราชนะ 56% เฮ้ยถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยนะโอ้โหแล้วดูดิตัวอื่นแม่งไม่เล่นเลยครับ700คือแบบเล่นตัวโคงูเละอย่างเดียวเลยอะเฮ้ยน่าสนนะครับคือก็ลองดูรูนดูนะว่ามันแบบ คือเขาเล่นตัวนี้อย่างเดียวนะโคงูเละว้าว 4,000 ครับตัวอื่น700อะไม่ถึงพันเลยครับตัวอื่นเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นคนสุดท้ายฮะอันดับที่4ของเจ้าโคงูเละนะครับ คะแนนเนี่ยก็จะไม่ต่างกันเลยอันดับที่ 32,000 ครับอันดับนี้ 11,000 เนาะสถิติปิดครับจำนวนการแข่ง 2,800 อัตราชนะ 57% รูนเต็ม ตามนี้เลย ก็หมดไปครับสำหรับเจ้าตัวโคงูเละแต่เดี๋ยวก่อนครับตำแหน่ง SF เนี่ยโอ้มีเหลือเจ้ามูราซาเมะกับเจ้าฮาเซกาวะโหตอนนี้ก็10 นาทีครับคือโคตรยาวครับบอกเลยต่อไปครับเหลือ2ตัวเนาะ ก็สามารถข้ามไปดูช่วงตัวละครต่างๆที่เพื่อนๆสนใจกันได้เลยนะ ต่อไปตัวอันไหนดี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  ดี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 ฮาเซหรือมูราซาเมะดีกว่าครับปึ๊บอันดับที่1ปึ๊บปึ๊บ 7,800 โหคนเล่น น้อยครับดูก็รู้ครับ สถิติดีกว่าเนาะ โอ้โห เล่นบ้างครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย โอ้โห คนนี้เขาเล่นผสมเลยครับ มูราซาเมะโอ้โหนี่ครับโห เล่นไป 3,200 ครับอัตราชนะ 51% ตัวอื่นเนี่ย มีเจ้าเทสึยะ 1,200 คือเขาเล่นตัวนี้ แทบจะหลักเลยฮะนี่ก็จะเป็นรูนของเขาเนอะ มาที่อันดับต่อไปกันเลยดีกว่า อันดับที่2ครับ คะแนนเนี่ยไม่ห่างกันเลยนะฮะ คือแบบห่างกันนิดเดียวอ่ะนี่ครับ 1,400 ครับหัวอัตราชนะ 49% ไม่ถึง 50% เลยอ่ะก็ลองดูครับนะ มันก็ลองพินิจพิจารณาดูนะ ต่อไปอันดับที่ 3 คนสุดท้ายของเจ้ามูราซาเมะครับ 7,400 ครับ สถิติเปิดไหมเปิดด้วยครับ โอ้โหมูราซาเมะเล่นเยอะอยู่ครับเขาน่าจะปั้นตัวอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจครับดูที่จำนวนการแข่งดีกว่าเนาะโอ้โหคือ นี่ครับโอ้โห180เดี๋ยว <laughs> ไม่เอาครับคนนี้น้อยเกินครับข้ามไปเลยดูที่อันดับที่4ฮะ สถิติครับ โอ้โหปั้น เดี๋ยว300ไม่เอาโอ้โหเดี๋ยวขนาดเซิร์ฟนู้นเนี่ยเขายังไม่ค่อยนิยมกันใช้คือมีคนเล่นแหละครับแต่น้อยฮะจากดูเนี่ยเพื่อนๆก็รู้แล้วใช่ปะเรามาข้ามที่ตัวฮาเซกาวะครับอันดับที่1ครับปิดฮะไอเวลเอ้ยอันดับที่2ครับ สถิติเปิดไหม เดี๋ยวโอ้ข้ามเลยครับ98อันดับที่3เลย <laughs> ถามจริงครับ เฮ้ย โหคนปั้นน้อยจัดครับอันดับที่3ก็ไม่มีอันดับที่4เลย เฮ้ยน่าจะเล่นอยู่นะเห็นอยู่แต่การเล่นแค่600เองอะอัตราชนะ 62% อะก็พอแบบไปวัดไปวาได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูแต่ละคนแต่ละอันดับอีกเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ จากที่ผมนั่งดูเนี่ยคือคนไม่ค่อยนิยมเล่นเจ้าตัวนี้สักเท่าไหร่ครับแต่ผมแนะนำคนนี้ครับอันดับที่9ฮะ นี่ครับการเล่น 1,300 ครับอัตราชนะ 58% นะ อ่ะก็ลองดูครับว่ารูนเนี่ยของเขาก็จะประมาณนี้เลย จากที่ผมนั่งดูคร่าวๆเนี่ย คือเจ้าตัวนี้ก็จะมีคนเล่นบ้างนะครับแต่จะน้อยฮะหาคนปั้นจริงจังเนี่ยคือ ยากประมาณนึงเลยครับคือผมหานั่งดูแบบสักพักเลยอะ แล้วก็พอๆกับเจ้าตัวมูราซาเมะเลยอะ ต่อไปครับอันดับที่10ครับคนนี้น่าสนใจอยู่นะจากที่ผมดูมานะคนนี้ จากสถิติการแข่งเนี่ยก็พอแบบเล่นบ้างครับแต่ส่วนใหญ่เล่นมากินะครับเห็นไหม เล่นตัวอื่นบ้างนี่ครับ 1,500 ครั้งครับอัตราการชนะ 50% ครับรูนก็ตามนี้เลย ก็จบไปครับสำหรับรูน ตัวละครในตำแหน่ง SF หรือว่า small forward ทั้งหลายเลยเนี่ยโหคือแบบเอามาทุกตัวนะ ต่อไปเนี่ย ก็จะมาทำไล่แต่ละตำแหน่งเลยครับก็สามารถติดตาม กันได้เรื่อยๆนะ ก็ผมก็รู้ว่าแบบคลิปนี้มันก็จะไม่ค่อยมีสาระสักเท่าไหร่มั้งก็คือแบบเอาไว้เป็นประกอบการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆที่แบบมองดูหารูนไม่มีเป็นแนวทางนะ ว่าเอ้ยควรใส่แบบนี้ดีไหมอะไรแบบนี้ดีไหมไม่จำเป็นต้องก๊อปปี้เอาไปทั้งดุ้นทั้งหมดนะผมเน้นย้ำอีกทีนะครับสำหรับท้ายคลิปนะ เอาไว้แบบประกอบการตัดสินใจนะ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาเป็นสมควรครับผมต้องลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายทุกคน